สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังเนาะ หลังจากที่ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่แบบมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเมียฝรั่งหรือการอยู่ต่างประเทศนะคะ สาวสว่างก็ได้ไปฟังเนื้อหาหลายอย่างมากๆเลย แม้กระทั่งการเป็นอยู่การที่แบบว่ามาอยู่แล้วก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวอะไรทำนองนี้เนาะ แล้วหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการที่เราต้องจับจ่ายใช้สอย และอย่างสำคัญนะคะ เนื้อหาการทำงานนี่ชอบมากๆเลย เพราะอะไรมันเป็นเกร็ดความรู้ที่เราควรมีนะคะ เพราะถ้าเราอยู่เมืองนอกเนี่ย อย่างสำคัญที่สุดงานต้องมีเงินต้องได้นะคะ เพราะชีวิตเราที่อาศัยอยู่เมืองนอกเนี่ย บอกตรงบ้านเกิดเมืองนอนเรามันไม่ใช่นะ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมด ก็เลยได้ยินสิ่งนี้ ขอโทษนะคะที่ไม่สุภาพสักเท่าไหร่ยังอยู่ในชุดนอน แต่ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้ว กิจวัตรประจำวันของเรานะคะทุกคนก็คือขาดไม่ได้เลยแหละ อินเทอร์เน็ตสายอินเทอร์เน็ตเนี่ย แฟนเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วจะตัด <laughs> แต่ตัดไม่ลง ก็เลยไปได้ยินเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะ แต่ฟังแล้วทุกๆท่านคะ อยากจะบอกอย่างหนึ่ง แต่ละคนที่เอาเนื้อหาการเล่าเรื่องนะคะ มาแบ่งปันให้ความรู้หรือให้เป็นแนวทางวิทยาทานเนาะ ให้เก็บนำไปใช้ในสิ่งที่มันดี ไม่ใช่เอาข้อเสียของเขามาแบบคือมาโต้แย้งนะคะ ทุกคนมีนั่นแหละข้อเสียข้อดี แต่เราน่ะคือคนที่ต้องสแกนเองนะ ทุกคนต้องสแกนเอาคำพูดที่ดีๆ หรือว่าสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวเราที่นำมาปรับปรุงเพื่อจะใช้งานได้ นั่นแหละคือข้อดีนะ แล้ววันนี้ดันไปได้ยินแบบว่า อ้าว ถ้าทำงานไม่ต้องการวุฒิการศึกษาเนี่ย แล้วกูจะเรียนเพื่อ ทำไมไม่เอาวุฒิการศึกษาต่ำๆไปใช้ล่ะ อุ๊ปส์ <laughs> เจ็บนะจู เจ็บนะ <laughs> เจ็บนะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ถ้าใครที่เรียนจบสูงมาจากฝั่งไทยแล้วนะคะ ไม่มีใครที่อยากจะบอกว่า โอ้ เรียนแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่มีใครอยากจะพูดคำนั้น เรียนจบแค่ป.6 ก็พอแล้วป.4 ก็พอแล้วม.3 ก็พอแล้ว แต่บอกเลยว่า การศึกษาของแต่ละบุคคลที่ได้มามันเชื่อมโยงกับ การเงินในครอบครัวด้วย อย่างสาวสว่างเนี่ย จบการศึกษาไม่ได้สูงนะ แต่เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ แค่อยากจะรู้ อยาก จะศึกษา หยิบหนังสือมาก็อ่านได้ อะไรก็ได้หมด ไม่จำเป็นต้องวุฒิสูงก็ได้แต่ ด้วยความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเนี่ยอยากจบสูงๆนะเพราะอะไรเนี่ยประดับตรงนี้ มันไม่ได้ประดับอย่างอื่นทุกคน เอาความคิดที่ดีออกมา อย่าไปติดเนกาทีฟเยอะนะคะ แล้วทีเนี้ยคนที่เขามาเล่านะเขาก็ไม่ได้เผยตัวตนสักเท่าไหร่ แต่เวลาเขาเล่ามาเขาก็จะบอกว่าเธอมาอยู่ที่นี่นะเธอต้องเข้าใจการทำมาหากินเธอต้องเข้าใจด้วยฝรั่งมันไม่ได้ขนเงินขนทองมาให้เรานะอยากได้เนี่ยเราก็ต้องปูทางเองค่ะนะนี่คือเขามาเล่าสู่กันฟังแล้วทีเนี้ยพ่อแม่นู่นนี่นั่นขอ นางก็พูดไปนั่นแหละเราก็ฟัง แต่สิ่งที่สำคัญนะคนเรานะถ้าเขาพูดในลักษณะนั้นเขาไม่ได้อยากให้ทุกคนมาแล้ว อมทุกข์อะเข้าใจปะ เพราะอะไรเพราะว่า เราคนนึงแหละเจอปัญหาในครอบครัวเขามันอมทุกข์นะทุกข์แบบนี้มันทุกข์แสนทุกข์ทรมานก็แสนทรมาน แล้ว จะบอกว่าน้องคนนั้นอะที่เขาพูดออกเนาะ ก็เขาก็มีวุฒิการศึกษาสูงนั่นแหละแต่ทุกคนไม่ได้เปรียบเทียบนะเขาก็ไม่ได้เปรียบเปยว่าคุณจะสูงหรือต่ำดำเตี้ยอะไรไม่ได้เปรียบ แต่เขาบอกว่าวุฒิการศึกษาใช้งานที่นี่ไม่ค่อยได้ เพราะอะไรเราไม่ใช่คนพื้นที่นี่ถ้าเราเป็นคนที่นี่นะ เขาก็มีวุฒิเขาก็ไปสอบเทียบอย่างอื่นเขาก็จบมาปุ๊บสายงานเขาอะไรเขาก็ไปทำสิ่งนั้น ใช่ประเทศเขาทำอย่างนั้นจริงแต่เราล่ะต่างชาติมา คุณจบ เป็นอะไรนะเลขานุการมาแล้วฉันจะต้องไปเป็นเลขานุการขอโทษทีค่ะเขาบอกเลยถ้าคุณจะทำหน้าที่นั้นน่ะคุณก็ต้องไปเรียนตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มพื้นฐานแล้วก็ปูพื้นฐานจนถึงป.ตรีใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ ไหวไหมล่ะไหวไหม ถ้าเก่งจริงๆใช้ประมาณอยู่ 7-8 ปีนะคุณจบแน่นอนแต่ว่า ถ้าไม่เก่งแล้วก็ อย่าฝืนอีกอย่างหนึ่งนะแก่ตายแน่นอนค่ะกว่าจะได้ตังค์ทีละบาทมาเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่เขามาเล่าน่ะเขาไม่ได้มาจ้วงใครแต่ หลายๆคนชอบเอาไปเข้าใจผิดว่าอ้าวถ้างั้นก็มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่มาอยู่ที่นี่ low เกี่ยวกับ อะไรนะพื้นฐานการศึกษาอะไรทำนองเนี้ยศึกษาต่ำๆจบป.4 ป.6 ม.3 มาเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยเออใช่สิพวกนี้มันไม่มีความรู้ <laughs> ทุกคน นะยุคไหนแล้วไม่ใช่ หินเต่าล้านปีนะคะทุกคน เออเขามองการไกลเขาไม่ได้มองอยู่แค่ปลายจมูกตัวเองนะคะปัจจุบันนี้ ทุกคนต้องเปิดโลกกว้างอย่าอยู่โซนแคบอย่าอยู่แค่โซนที่แบบว่าทุกคนไม่อยากอยู่นะ comfort zone ตัวเองนะจัดไว้ได้แต่ว่าเวลาคุณคอมเมนต์ใครหรือว่าพูดอะไรก็ตามนะคุณก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะ หลักการสำคัญเลยอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเยอะ สิ่งนี้แหละ อยากจะฟังเนื้อหาของเขาแต่ว่าไปทำในกิริยาอย่างนั้นมันก็ไม่ไหวเนาะสาวสว่างเนี่ยก็คือไม่พร้อมด้วยนะกับตรงนั้นถึงเราจะเป็นคนดื้อๆมึนๆก็จริงนะแต่ว่าไม่เคยจับจ้วงใครหรือว่าไม่เคยมีปฏิกิริยาอย่างนั้นแน่นอนนะคะทุกคน กิริยาของเราเนี่ยเราก็ควรที่แบบว่าใช้แต่พอเหมาะหน่อยอะไรที่มันเยอะเกินไป นั่นแหละ การงานที่นี่มันสำคัญทุกคนเงินนะถ้าเราเอามาอายุเริ่มต้น25 30 30 30เศษแล้วอ่ะ มันไม่ไหวแล้วนะคะคุณจะมานั่งเรียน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  มีบางคนที่เขาปูพื้นฐานการเรียนน่ะ คือไต่เต้าไประดับสูงเลยน่ะมี แต่ถามว่าเขาประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จแต่กว่าจะได้ทำงาน ก็ล่อไป46 47แต่ ทำงานไม่กี่ปี แล้วคุณก็เกษียณแล้วทีนี้เงินเกษียณมันไม่ได้เยอะนะ และไม่รู้ว่าจะเกษียณตอนไหนอีกเนี่ย เพราะว่ายิ่งเป็นปัจจุบันเนี้ย เขาบอกทุกปีทุกปีก็จริงว่าคุณ ทำงานจนถึงพ.ศ.นี้หรือคริสตศักราชนี้ คุณจะได้เผลอๆมันมาบวกเพิ่มอีกก็ได้นะคะมันไม่ตายตัวเพราะว่าทุกที่มีปัญหาเรื่อง economy หมด เข้าใจกันนะคะ เนาะอยากให้ทุกคนน่ะ มองอะไรที่แบบว่า positive หน่อย อย่า negative กับเมียฝรั่งหลาย <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นแหละเพราะว่าการมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ทุกคนก็อยากได้ความก้าวหน้าประสบความสำเร็จในการแต่งงาน เขาเรียกว่าการครองเรือนทุกๆเรื่องเลย แต่ การใช้ชีวิตมันไม่ได้ปูทางด้วยการโรยกลีบกุหลาบทุกคน มันก็ต้องโดนกันเนี่ยแหละ ดงๆมาบางทีน่ะ เจอถนนลูกรังนะ แดงชัดเลย มันก็จะโดนโคลนสาดบ้างอะไรบ้าง เยอะแยะในชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราผ่านมาได้ไหม ทุกชีวิตต้องการทางรอดหมดนั่นแหละ แต่ใครจะรอดแบบไหน นั่นมันก็คือเรื่องการไต่เต้าของแต่ละบุคคล นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนจริงๆ ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าใครเข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็ ฝากแชร์ไปให้กับน้องๆเพื่อนๆเนาะที่คิดอยากจะมีแฟนฝรั่ง แล้วบอก <laughs> ไปฟังอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องจบสูงโน่นนี่นั่น ไม่ใช่ นั่นคือกรณีเขาเปรียบเทียบว่าถึงเราจะจบสูงมา เราต้องมาพัฒนาที่นี่เหมือนเดิม เพราะที่นี่น่ะเขาต้องการอะไร เขาต้องการคนที่รู้งาน เขาต้องการคนที่เข้าใจ พูดครั้งหนึ่งไม่ต้องย้ำ แค่นั้นจริงๆ ถึงคุณบอกว่าคุณเก่งขนาดไหน คำว่าคุณมาฝึกงานที่นี่ คุณก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ไม่ได้นับ1 ถึง 10เลยนะคะ ฝากไว้นิดนึงเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบาย ไปหาล้างหน้าล้างตาแล้วทุกคน